มาทำอะไรอ่ะ
มา ซื้อของหมูกระทะมาทำหมูกระทะ ที่จะไปกางเต็นท์ที่หุบป่าตาด
เราอยู่ ใช่ใช่ไฟดับเฉยเลยค่ะ
ไฟดับจ้าที่โลตัส ดีจริง
ยังไงต่อเราจะเก็บเงินยังไงต่อ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ <laughs> เจอกันที่หุบป่าตาดนะคะ ฮะเห็น
ๆเห็นเหรอ
อืม
ดับอีกแล้ว
รอบ ดับรอบสองเลยเพราะว่าฝนตกหนักมากค่ะ
ไฟดับอีกแล้ว
ยังไม่ทันได้กลางเลย
ข้างนอกฝนตกหนักมากเต็นท์รถ จะปลิวอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Im GO OK นะครับผม
ถ้ามันมีคนดูเยอะ
เปียกปอนอีกแล้วนะครับ จะบอกว่าท
เป็นผู้ประสบภัย
ริปนี้ 2 วัน 1 คืนมากางเต็นท์อีกแล้วนะครับ ที่อุทัยธานีนะครับผม เมืองรองอะไรนะ เมืองรองเหรอไม่ใช่เมืองหลักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
เออแล้วเรามีนี่เราใช้ได้ไหม
อันนี้เรา
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เที่ยวไทยเที่ยวไทยเที่ยวด้วยกันหรืออะไรวะ
ไม่น่าจะได้นะ
อ๋อไม่ได้มันถ้าเที่ยวด้วยกัน ที่เขาให้ลงคือเหมือนกับว่าที่พักมันต้องร่วม
ก็เป็นที่พักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ที่พักโรงแรมต้องร่วมลงร่วมแบบโครงการอ่ะ
ร้านอาหารไง
ใช่ร้านอาหารก็ต้องเอาร้านที่เขาร่วม
อ๋อ
มันอยู่ที่ร้านนั้นๆด้วย
โอเค
แล้วก็วันนี้นะคะ ดูของนะคะ เพื่อน เพื่อนร่วมทางนะคะ ยังมีอีกหนึ่งคัน
ลงคลิป
เพื่อนร่วมทริปค่ะพูดผิดแล้วก็
แน่นแน่
อย่าดูของนะคะ เพราะว่าเราจะไปทำกินกันเหมือนเดิม
เราจะไปกางเต็นท์กันที่หุบป่าตาด
แต่ว่า ชื่อเต็นท์ซีโร่ แคมป์
ลานกางเต็นท์ซีโร่แคมป์เหรอ
ไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
Zero Camp
Zero Camp The Zero Camp
คือก็
The Zero Camp
คือแบบมันเป็นทริปปุ๊บปั๊บอะค่ะ
หุบป่าตาด
คือคลิกก็หาเลย
ใช่
ขอดูหน่อย ใช่ใช่ถูกแล้ว Zero Camp หุบป่าตาด
ใช่แล้วที่ว่าที่เขาว่ากันว่าอะไรนะสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวเราจะไป
แต่ตอนนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำเปียกปอนอีกแล้ว เมื่อกี้ซื้อของที่โลตัสก็ ไฟดับจ้า ไฟดับเฉยเลย ลมก็แรง เต็นท์ก็จะปลิว
มีถ่ายไหมไม่เอา
โอเค อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะไปถึงลาน
เดี๋ยวไปเจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
โอเคครับ ป่าตาด ป่าตาด
นี่คือเข้าเขตหุบป่าตาดแล้ว
ใช่ ต้องเรียนอะไร อุทยานเหรอ
ร้านได้ Zero Camp ใช่ ชื่อร้าน
อันนี้เหรอ
ใช่
เข้าไปเลยเหรอ
ก็เลยไม่มีใครกางเลย <laughs> มีแต่เรา เหี้ย
เรามาถูกใช่ปะ
เหมาลานค่ะวันนี้มาถูก และที่เขาบอกว่าให้เขาให้เราเขาล็อกไว้หน้าบ้านให้เราไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดมาเราค่อยมาเลือก
หน้าบ้านอยู่ตรงไหนอะ
เออเรามาถูกเต็นท์หรือเปล่า
หน้าบ้านก็ต้องตรง
ถึงแล้วนะคะ หุบป่าตาด อันนี้
กำลังทำอะไรคะตอนนี้
กำลังกางไฟชีตฝนตกตลอดกลายเป็นผู้ประสบภัย
คุกมากเลยนะเพื่อน ต้องแก่ดิ
Zero Camp ครับ
ทำอะไรคะ
ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 700บาท
มาฉันถือกู
<laughs>
ไม่ธรรมดา ฝ่ายจัดซื้อเรายอดเยี่ยมมาก
เดี๋ยวสิทำอะไรอยู่เนี่ย
กางไฟชีตครับผม
โอเค
มีคุณไหมถามพี่พยาน
แต่ว่าตอนนี้ฝนตก
กลัวฝุ่นเหรอ
กลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว
นะ
เดี๋ยวเราจะขยับ
มดมันเดินหรือมดมันอะไร
ลังมันเปล่า
เออ แต่มันก็เริ่มคันอยู่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ลังหรือเปล่ากุ๊ก
นี่ไงมดมดมดเต็ม
เถิบไปไหมอ่ะ
ขยับไหมขยับหน่อย
ไป ไปถึงนู่น
เริ่มกลัวละ
เราจะมูฟไปตรงนู้น
เออ
เออ
เดี๋ยวเราจะมูฟไปตรงนู้นมันน่าจะ
เฮ้ยมด
แล้วบอกให้เขาไฟถึงแค่นี้พอ
เออ
เออ มันน่าจะโปร่งกว่า
เออ โอเคโอเค
อะไรอย่างนี้
ไปค่ะขนค่ะ
<laughs>
หมดเหรอ
จริงไหมเนี่ย
ลุงลังมากค่ะตอนนี้ ของใหม่
นี่นะครับผมมี item ใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นอะไรนะ
เต็นท์ สูบลม
ที่นอน
ไอ้ที่นอนพูดผิด
ไปหมดแล้ว
หิวแล้วอ่ะ
เหนื่อยไปหมดแล้ว
ที่นอนสูบลมอ่ะ
ที่นอนสูบลมออโต้ครับนี่กำลังพองเลย นี่
ไหนไม่สูบตรงไหนอ่ะ
สูบออโต้ฝั่งซ้าย
ก็คือปล่อยเลยใช่ปะ
ใช่
แล้วก็แต่ว่าไปกด
โอ้ยจัดให้มันดีๆเดี๋ยวเลยจัดให้มันทัน เออ
คุณต้องไปถ่ายตรงปุ่มนะ
เอาเหรอ
ว่ากดตรงไหนอะไรไหน คุณเข้าไปข้างใน
นี่ อันนี้นะครับผม ดูออโต้จ้า มีหมอนให้ด้วยแต่หมอนเป่าเองนะ ฮะ ใช่เลย อันนี้นะครับผมตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับเกือบจะตอนนั้นน่าจะทุ่มกว่าละ อันนี้เราก็เพิ่งกางเต็นท์เสร็จกันนะครับก็ฝนตกปล่อยลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่อันนี้เรามากัน3หลังนะครับก็จะมีของ พี่โอ้นะครับแล้วก็ของเราเหมือนเดิม2หลัง นี่ก็เริ่ม ลงมือทำของหาของกินทำกันละ วันนี้น่าจะเป็นหมูกระทะเหมือนเดิมนะครับผม แต่มีเพิ่มเมนูหม่าล่าเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะหม่าล่า โอเค บรรยากาศดีมาก ฝนตกโปรยปลายกำลังโอเคเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ หุบป่าตาดนะครับผม นี่ อยู่ในหุบเขาเลย วิวดีมาก
ไม่
ซ้อม ซ้อมจ้ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็ด
มาล่า
ชาบูหม่าล่าเหรอ
น้ำชาบูหม่าล่า
อุ้ย
เมนูใหม่นะครับวันนี้
เห็นปะ
นี่ เดี๋ยวเราผสมน้ำอีกทีหนึ่ง นี่
ขอน้ำเปล่าหน่อยเลย
ไม่มึงผัดก่อนปิดเตาแล้วก็ผัดก่อนเออให้มันร้อนนิดนึงแล้วก็ค่อยใส่น้ำเปล่า
ต้องผ่านก่อนเหรอ อ่ะงั้นไปฝั่งโน้น
วันนี้
เปิดครับเปิดยังไงอ่ะ
ผู้ร่วมทริปของเรานะครับผม
ครับผม
พี่โอนะครับ
ครับสวัสดีครับ ดีใจที่ได้มาอยู่ในช่องนี้นะครับ
ดีใจแต่ไม่มองกล้องเลยยังไงเนี่ย
ขอบคุณครับ
เปิดไง
ดังแล้วเรา
เปิดอย่างเดียวเหรอ เปิดไง
นี่นะครับ แล้วก็น้องหญิงนะครับ นี่ผู้ร่วมทริปใหม่
จะดูเขาวันนี้สำเร็จไหม
เบาๆหน่อย เปิดอีก เย้ ขอที่เปิดขวดเมื่อกี้เลยค่ะ
ได้กินแล้ว โอเค เมนูใหม่ เมนูใหม่ หม่าล่าชาบู ใช่ปะ
ชาบู
ชาบูหม่าล่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับผม
ต้องให้มันผสมพอดีกัน ไม่แบบ
ให้มันเข้านิดนึงมันบอกให้ผัด
คือยังไงต้องผัดก่อน
คือต้องผัดก่อน
ผัดในหม้อเหรอ
ให้มันแบบว่าผัดนิดนึง
ให้เนื้อมันแตก
แล้วก็ใส่น้ำ
ให้มันแตกมันอย่างเงี้ยเหรอ
คือทำพร้อมกันอะ <laughs> อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ทำแกงกะทิ
คือก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ใช่
อ๋อ
ให้เนื้อมันแตก
ตามใบเขา
แต่ตอนที่กิน MK เขาก็ใส่ไปเลยนะไม่ได้
เป็ดจริง
อาจจะผัดให้เครื่องหอม
ให้มันหอมก่อนไหม
อ๋อ
MK
อ๋ออันเนี้ย
ไม่ใช่มันตีน้อยที่เรา
หมาล่า
อ๋อ
อันนี้มันสูตรเพ้งเพ้งหมาล่า
อะไรนะพี่
เพ้งเพ้งหมาล่า
เพ้งเพ้งหมาล่า
ใช่
อ๋อ
ใช่เพ้งเพ้งปะ
ทิ้งทิ้ง
อ๋อทิ้งทิ้ง
อันนี้คือ
เปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวจะผิด
เจ้าหนึ่งครับ ทิ้งทิ้งหมาล่า
ดังใน TikTok นะ
นี่
ใช่
โอเค
โหได้มาในถุงทิ้งแล้ว
เฮ้ยใส่น้ำร้อนเร็วเอ้ยใส่น้ำเร็ว
โลกของน้ำอ่ะที่ไหน
มันหอมอยู่นะเนี่ย ได้กลิ่นหรือฉันได้กินคนเดียววะ
ได้กิน
โอ้แล้วเราใส่น้ำแร่เลยนะ
ใส่น้ำเลยค่ะ อร่อยแน่นอน
ครึ่งหม้อเลยครับ
ครึ่งหม้อไปเลย
โอเค
ครึ่งหนึ่งนะ
มันเพิ่มไฟก็ได้นะไฟ
ยังไม่ทัน
แปลว่าถึงผง
แต่อย่าดับ
ของ
มันจะไม่โดนอันนี้ใช่ป่าวะมันจะละลายไหมอ่ะ มันแอบละลาย
ไม่เป็นไรหรอกโฟมอ่ะ
ไม่มีฝาปิดกลับนะเอาไว้ เดี๋ยวไปข้างล่างก็ได้ ใช้ได้ป่าวะ
อ่ะเร็วรีวิวหน่อยสองแม่ครัว
ยังไงคะ
ยังไงคะไม่รู้ค่ะ
คู่แข่งถามแม่ครัว
เดี๋ยวมาดูนะคะวันนี้ว่า อุ้ยแต่มันน่ากินอยู่นะ
ไม่ได้
สีก็ชนะเลิศแล้ว
กินได้ก็กินค่ะกินไม่ได้ก็กิน
หมูกระทะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวขอฝาเบียร์กันนะ
อันนี้หนูจะแบ่งให้ครบหมูกระทะ
ไว้นู่นแหละ หนูว่าที่มาใส่ลงน้ำ
ได้
จะทายดีตอนนี้เอาขวดเปิดไม่ค่อยเป็น
สรุปน้ำจิ้มมันอร่อยนะลองชิมดูดิ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ ที่ หุบป่าตาดนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ7 โมงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของเรานะครับผม เมื่อวาน ถ่ายไม่ทันเลย กว่าจะกางเสร็จ ฝนตก ส่วนนี้ก็จะเป็นวิวหุบเขาของเรานะครับผม ด้านหลัง วิว หุบเขาที่เรามากางจะชื่อ Zero นะ The Zero Camp หุบป่าตาด จริงๆมันจะมีป้ายบอกอยู่ อันนี้จะเป็นวิวด้านหน้าเต็นท์เรา เมื่อคืนถ่ายไม่ทัน เมื่อวานเย็นไม่ทัน วันติดฝนที่โลตัสไง กว่าจะมาถึงก็4 โมงเกือบ5 โมงเย็นละ กว่าจะกางเสร็จเลยเสร็จก็มืดพอดีเลย วันนี้นะครับเราออกมาจากที่พักที่กางเต็นท์นะครับ เราเก็บเต็นท์เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาแวะที่ บ้านชายเขาอาหาร กาแฟสดนะครับผม เราจะมีจุด ให้ถ่ายรูปเล่นนะครับ มีร้านอาหารด้วย
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารบ้านชายเขาไม่ใช่ชาย
พูดด้วยอาหาร
วันนี้นะครับผมเรามากินอาหาร อะไรนะ
บ้านชายเขา
บ้านเลยค่ะ
นี่นะครับบ้านชายเขานะครับ อันนี้เมนู แกงป่าไก่บ้านใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับอันนี้ไข่เจียวหมูสับนะครับ แล้วก็
เมนูยอดฮิต
ตำปูปลาร้านะครับ
ไปที่ไหนก็ต้อง
ขาดอีกอย่างหนึ่ง
อะไรนะ
ขาดอีกหนึ่งอย่าง
เหรอ อันนี้เมนูสุดท้ายนะครับผม คอหมูย่างนะครับ
เราต้องเซลฟี่กันทุกคนดิที่ทุกจุดที่เรามา
อันนี้นะครับผมเรามาแวะกันที่ไหน
อุทยานพืชพันธุ์สัตว์ป่าห้วย
<laughs> เขตรักษาพันธุ์
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะเคยมาอยู่นะตอนเด็กอ่ะ
สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง นี่ ใช่ไหม
มาเข้าค่าย
มีพิพิธภัณฑ์ด้วย ดูดิมีพิพิธภัณฑ์ด้วย
มาเข้า
เดี๋ยวเราเอาสมุดมาไหมเนี่ย ไปประทับตา
เคยมาไหมคะ ขับไปด้านซ้ายนะคะ อีก 9 กิโลสุดทางมีป้อมยามด้านใน ด้านในมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบเดินเท้า จะมีเจ้าหน้าที่พาเดินมี 3 เส้นทาง มี 2.2 เป็นป่าเต็งรังผสมเบญจพรรณ 1.5 เขียนเรื่องนกสำหรับคนที่ชอบดูนก 800 เมตรจะเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศของเสือโคร่งและรอยเท้าจำลอง ถ้าที่สนใจเดินให้เดินข้ามสะพานแล้วปิดปอดเราที่ด้านซ้ายมือนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติเดินตรงไปอีก 300-400 เมตร จะเป็นรูปปั้นหัวหน้าเสือแล้วก็บ้านหัวหน้าเสือจะมีค่าใช้จ่าย
นี่
อุ้ยอาจจะเป็นขี้วัวก็ได้
วัวแดง
วัวแดงอะ
อืมมันไม่
กระทิงหรือเปล่า
จาก
กระทิง
ไม่ใช่เขาบอกว่าแดง
กระทิงค่ะ
ควายป่า
ไฟป่า
ควายป่าฝูงสุดท้าย
อ๋อ
เอออะไรนะสมิงอะไรนะควายป่า
ต้องฝูงสุดท้ายด้วยนะ
อ๋อมีเดินสะพานข้างล่างด้วยถ้าเราไม่ขึ้นสะพาน เบียร์ดิกินเอ็มร้อย
ดนตรีให้ฟังสบายๆแล้วก็มีงานศิลปะนะครับใครที่ชอบงานศิลปะ ร่วมกิจกรรมได้นะครับฟรีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ
เราดูจากตรงบ้านสืบ
หากเป็นดังเช่นที่หมายจะได้ฉันไม่นำพา ขอบูชาน้องนางแน่นอน
ขอทีมงานขอน้ำให้นักร้องเลยนะครับ
นี่เหรอ
แล้วก็ตัวเองต้องเอาสีมา ทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
อีกนั่นดำๆเฮ้ยสวยอยู่
ทำเองอยู่ทำเองเลยจ้า
เหมือนไอ้ตัวไอ้นั่น
ตัวสมเด็จ
คุณภาพแบบ
ไก่นกคู่ หรือสมเด็จ
ไม่ใช่เหยี่ยวอ่ะ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย ทำอะไรกูขั้นตอนสุดท้าย อันนี้เกา
ช้างครับปากเรียก ตาแล้วก็นกคอแดงถ้าเป็นคอแดงก็จะเป็น
ใช่เหมือนเคยรู้
คู่กลาง
ข้างล่าง
คู่กลางขวาจะเป็นชนหญิงใช่ไหมฮะซ้ายจะเป็นคอแดง อย่างนี้ก็เป็นนกคอแดง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่พี่แกะ อันนี้หัวแรกเป็นหัวใช่ ตัวนี้จะเป็นนกกก นี่เป็นนกแกะครับ
อันนี้เรากำลังจะไปดู อนุสาวรีย์นะครับ สืบนาคเสถียรนะครับ ที่นั่งด้วย
จำได้แล้วก็นั่งเนี่ย
ฮะ
เล่นเหมือนแบบเล่นรอบกองไฟด้วยนะ
เหรอ
คล้ายๆอ่ะ
อ๋อ
ตอนเด็กเมื่อตอนม.ต้นมั้ง แล้วข้างในก็จะเป็นอนุสาวรีย์สืบแล้วก็เป็นบ้านพักของแก ที่แกเขียนจดหมายทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่คือเขียนจดหมายแล้วแกก็ถอดกระเป๋า โต๊ะตัวนั้นโต๊ะในบ้านพักของแก
จริงเหรอ
ใช่
ไปเราไปดูกัน อันนี้นะครับเรามาถึงอนุสาวรีย์ของสืบนาคเสถียรแล้วนะครับผม นี่นะครับบ้านสืบนาคเสถียรนะครับผม
เป็นบ้านพักเลย
บ้านพักนะครับ
เขาให้ถอดรองเท้านะตอนขึ้นไป
อืม เหรอ
นี่เป็นโต๊ะ นี่เป็นเหมือนห้องพักอะ ห้องรับแขกห้องพักมีรูปภาพมีที่นั่งเก้าอี้
อืม
มีห้องนอน
อ๋อเหรอ
แต่มันจะมีโต๊ะนะจำได้
อันนี้ก็เป็นประวัติของ ท่านสืบนาคเสถียรนะครับ บรรยากาศดีจัง อันนี้ขากลับนะครับ เราเดินลงมาดูลำธารน้ำ
จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปกางเต็นท์2วัน1คืนนะครับผมกันที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็ที่เที่ยวกันต่อนะครับที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับ บอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆวิวสวยอากาศดีมากๆครับผม แล้วก็ยังไงฝากติดตามช่อง Im GO OK กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ